สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ เรามากันในเกม Yundere Simulator กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมากำจัดนางหัวส้มตรงนั้นเลย นางมีชื่อว่า Moeko นะคะทุกคน ไม่รู้ใช่ปะอะ เรามาดูกันว่านางชื่อ Moeko หรือเปล่า นี่คนนี้เลยนะคะทุกคน นี่โม Moeko นาคุโยนะ ก็คือนางก็เป็นศัตรูหัวใจของเรานั่นเอง วันนี้เราก็จะมา ฆ่านางโดยการเผาทั้งเป็นนะคะทุกคน <laughs> เราก็จะเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็เตรียมกระเป๋า เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ห้องอาจารย์นะคะทุกคน เพื่อไปเอาเอ่อที่หนีบกระดาษนะคะทุกคน ห้องนี้เลย ชึบ อ่า paper clip อาจารย์ไม่เห็นนะ ต่อมาก็ เดินมาขับ ออกไปเกลือ ฉันแค่จะมาหยิบของเองไอ้เบี้ยนี่ โอเคเราได้มันแล้วจะเป็น กิ๊บติดผมนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ห้องคับของ ห้องคับของอยู่ตรงไหนเอ่ย น่าจะชั้นสองนะคะทุกคน ห้อง ห้องตรงนู้นเลย นี่ห้องตรงนี้นะคะทุกคน ชึบ นี่ แล้วก็เราจะคราฟ ที่หนีบผมกับ ที่หนีบกระดาษนะคะ โอเค เราได้เป็นล็อกพิกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปปลดกุญแจ ปลดกุญแจที่ ชมรมทำสวนนะคะทุกคน แต่มันก็ไกลอยู่นะ อ่า สวัสดี คนนี้นะคะทุกคนเป็นศัตรูหัวใจของดิฉัน ว่าเราจะผลักนางตกตึกดีทุกคน ไม่เอาค่ะ เราจะเผานางทั้งเป็นดีกว่าเนาะ เฮ้ย ไปทางนี้ ไปทางนี้ นี่ เราจะไปที่ชมรม ชมรม ทำสวนเพื่อไปเอาน้ำมันมานะคะทุกคน ก่อนเจ็ดโมงครึ่งเราจะไปเอาน้ำมันมาก่อน นี่ ห้องนี้เลยนะคะทุกคนที่มันล็อกไว้อยู่เนาะ ชึบ นี่เปิดมาได้แล้ว เสร็จแล้วก็ กางกระเป๋าเลย หยิบน้ำมันก็มา ใส่กระเป๋า เสร็จแล้วเราก็ปิดแล้วก็รีบวิ่งไปเอาถุงดำนะคะ โอเค เดี๋ยวมันจะก่อนเจ็ดโมงครึ่งนะ โดนผลักอีกแล้วโดนผลักอีกแล้ว แก๊งสภานักเรียนเนี่ยฆ่าให้หมดเลย เดี๋ยวจะเจ็ดโมงครึ่งก่อนแล้วไม่ทันนะคะ ว่าตอนเออ อืม อีกที่ไปแล้ว โอเค เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ เออห้องที่มัน เป็นอัปเดตใหม่ตอนนู่นแล้วนะคะทุกคน ห้องห้องไหนอะ ห้องนี้นะคะจะมีถังอยู่ ถังกับบัวรดน้ำนะคะทุกคน แล้วเราก็ เอากระเป๋าลง เฮ้ย หยิบน้ำมันขึ้นมา โอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่บัวรดน้ำเลย เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็รอดูสถานการณ์นะคะทุกคน ก่อนที่เรา จะมา จะมาเออเผาเจ้า Moeko เนี่ย เราต้องไปหยิบหนังสือก่อนนะคะ Moeko เนี่ยจะมีเออผู้ชายเนี่ยเดินตามหลังมานะทุกคน เราต้องไปหยิบหนังสือนะคะ แล้วบอกให้เขาออกไปจากตรงนี้ก่อน หนังสือ หนังสืออยู่ไหน หนังสือ จะเป็นห้องสมุดนะคะ เราไม่ได้ไปเอาหนังสือนะทุกคน เราเอากระดาษนะ กระดาษที่เป็นแบบกันบ้านนะทุกคน ให้เขาลอกมั้ง <laughs> เนี่ย โอเค เสร็จแล้วเราก็กลับทางเดิมนะคะทุกคน กลับทางเดิมไปเลย เสร็จแล้วเราก็ไปรอเจ้า Moeko ที่เดิมนะคะ เร่งเวลารอเลย หรือว่าเราจะไป เดินพ้องนางดี เออ อืม เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป เราไปเดินพร้อมนางดีกว่า <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะทุกคน เราจะไปเดินพร้อมนางก่อน เจ๊ Moeko ไปไหนนะ เฮ้ย Moeko ไปไหน สแกนสิ อ่า เจ้าไปไหนนะ Moeko Moeko อยู่ฝั่งนู้นทุกคน เย้แล้ว เตรียมของเรียบร้อยแล้วทุกคนออกไปออกไป อย่าเดินมา Moeko เอ้ย Moeko เร็วๆทุกคนออกไปออกไป โอเค Moeko เดินเร็วๆสิอย่ามาเดินทักทายอาทิยาเร็วๆจะมีคนจะมีคนนั้นมาก่อนนั้นไง ออกไปเลยค่ะตรงนี้ไม่ว่างนะคะ โอ้ย
I'm I real. My.
จะเออให้นางออกไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้แผนเกือบแตกทุกคน Moeko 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 โอ้ยอย่าอย่าชักช้าอึดอัดที่จัดเร็วหยิบปัวรดน้ำมา เจ๊ Moeko อย่าช้าช้าชักช้าเร็วเร็วเร็ว เรามีคนมา เร็วเร็ว เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว บังไว้ค่ะ เอาตัวบังไว้ เอ๊ะชื่อ ชื่อจึงโอเคเรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจ เอาปล่อยไงเนี่ยโอเค อุ้มนางมาเลยไปเผากันทุกคน นี่แหละเสร็จสิ้นภารกิจ <laughs> ไปเผาไปเผาโอ้คนเยอะมาก ต้องรีบไปเผากันนะคะทุกคนเดี๋ยวคนจะเยอะไปกว่านี้โอ้โหนักเลงก็มาโอ้ย แล้วฉันจะมีที่เผาไหมเนี่ย โอเคยำยำ เฮ้ย โอ้ยทุกคน เกือบไม่ทันเนาะ สวัสดีพวกวัยรุ่นคิดว่าเก๋านักเหรอระวังจะตายนะ <laughs> ห้ามชนฉันล่ะไม่งั้นพวกแกตาย โอเคเสร็จแล้วเราจะไปเข้าเรียนกันนะคะทุกคน ห้องเรียนอยู่ไหนเอ่ย ห้องเรียนน่าจะ อ่า นี่เจอแล้วนะคะ ทุกคนจำตรงนี้ได้ไหมคะทุกคน ตรงที่ไลบาลุบักนั่นเอง <laughs> บักไปตืดตืดตืดเนี่ยเรายังทะลุไม่ได้เลยไอ้เจ๊ไลบาลุมันทะลุได้ไงนะ ใครเข้าเรียนกัน อัพไปดีกว่า อัพให้หมดเลยนะคะทุกคน เหลือสิบสี่ไว้เออ ไบโอโลจี เหลืออีกห้าไว้นี่ โอเคเสร็จละ นี่ล้างอับด้วย เสร็จแล้วตอนกินข้าวเราก็ข้ามไปเลยค่ะ เออไว้นี่บ้าง โอเค กลับบ้านกัน นะ วิ่งไวด้วย <laughs> สวัสดียายเขียว เอาล่ะทุกคน ครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นศัตรูหัวใจที่มีผมสีลายหน้าตาเป็นไงใส่แว่นไม้มีหนวดเปล่า เรามาดูกันนะคะ โอเค กลับบ้านก่อนเฮ้ย เฮ้ย ก็กลับบ้านมาก็แบบชิวๆเลยแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เพราะพวกเขาไม่เจอศพของ Moeko นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และและกดกระดิ่งให้ช่อง NUMMO OK ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ครั้งหน้านะ น่าจะเดานะคะ ทุกคนว่าเป็นโฮนามิเนาะ อืม นอนก่อน